หัวตารางก็จะมีมาเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับ ทำซ้ำหัวตารางนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เนื้อหาของเราเกี่ยวกับการทำซ้ำหัวตาราง และการใส่เลขลำดับอัตโนมัตินะครับ มาดูกันว่ามีวิธีทำง่ายๆอย่างไรกันครับ จากไฟล์ตัวอย่างนะครับ เป็นข้อมูลของบุคลากรในโรงเรียนนะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งข้อมูลก็สมมุติว่ามันอยู่ท้ายๆของหน้านะครับ พอหน้าหนึ่งเป็นแบบนี้ หน้าสองมาไม่มีหัวตารางเห็นไหมครับ แถมถ้าข้อมูลหล่นไปหน้าสามก็ยังไม่มีหัวตาราง เอกสารก็เลยดูไม่สวยแล้วก็ดูยากครับ มาดูวิธีทำง่ายๆเลยนะครับ ทำซ้ำหัวตาราง ผมคลิกเข้าไปที่ตารางนะครับ การทำซ้ำหัวตารางต้องคลิกเข้ามาในตารางนะครับ ถ้าคลิกออกไปข้างนอกเมนูจะไม่โผล่ขึ้นมานะครับ ดูที่แถบริบบอนตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปในตารางนะครับ ตรงไหนก็ได้ในตารางครับ เมนูดีไซน์ตารางแล้วก็เค้าโครงจะโผล่ขึ้นมานะครับ ที่เมนูเค้าโครงครับตรงทำซ้ำหัวแถวตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็จะเป็น repeat header นะครับ ตรงเนี้ยมันจะไม่โผล่ขึ้นมา ถ้าเราไม่กดที่หัวตารางนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปในหัวตารางแบบนี้ครับ ตรงทำซ้ำส่วนหัวแถวเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาครับ เราคลิกลงไปหนึ่งที แค่นี้เองครับ เรียบร้อยแล้ว หน้าสองของเราก็จะมีหัวตารางโผล่ขึ้นมาครับ หน้าสามก็จะมีหัวตารางโผล่ขึ้นมาครับ จะมีกี่หน้าหัวตารางก็จะตามไปตลอดครับ ถ้าเราทำหัวตารางเนี่ยให้สวยขึ้นสักหน่อยนะครับ สมมตินะครับ ผมขยายความสูงลงไปสักหน่อย ปรับตรงนี้ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ เปลี่ยนสีที่ดีไซน์ตารางนะครับ ขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ น้ำเงินตรงนี้ตัวอักษรน่าจะเป็นสีขาว แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ หัวตารางของเราก็จะสวยงามและก็ปรับตามหัวตารางด้านบนนะครับ ถ้าตารางมันมีความซับซ้อน ผมแทรกตารางลงไปข้างล่างอันนึง ตรง ตรงนี้ผมผสานเซลล์แล้วกันครับ ผสานเซลล์ ตรงนี้ก็ผสานเซลล์นะครับ ระดับที่ผสานเซลล์ วุฒิผสานเซลล์ ตรงนี้ใส่คำว่าทดสอบลงไปนะครับ หัวตารางก็จะมีมาเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับ ทำซ้ำหัวตารางนะครับ คลิกเข้ามาในตาราง ไปที่แถบเค้าโครงครับ แล้วคลิกที่หัวตาราง จากนั้นคลิกคำว่าทำซ้ำแถวส่วนหัวครับ แค่นั้นเองครับ จบแล้วครับ การทำซ้ำหัวตารางครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ